สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วในช่อง Tech Teacher Studio นะครับผม วันนี้นะครับเราก็มีเป็นเว็บแอปพลิเคชันอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะครับ ก็คือ Thunkable นั่นเองนะฮะ น่าจะเคยทุกคนเนี่ยอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ว่าเออฉันอยากจะสร้างแอปพลิเคชันมือถือสักหนึ่งอันขึ้นมา แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีนะฮะซึ่งโปรแกรมที่ใช้สำหรับเขียนแอปพลิเคชันมือถือเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ดังๆอ่ะก็อาจจะเป็นพวก Flutter หรือเป็น Android Studio นะฮะ ซึ่งพวกนั้นเนี่ยมันเป็นระดับแบบว่าprofess ขึ้นไปนะครับในการเขียนแต่ทีนี้ ถ้าในเมื่อเราเป็นระดับ beginner นะฮะมือใหม่แต่อยากจะเขียนแอปพลิเคชัน จะทำยังไงนะครับ อันนี้นะฮะตอบโจทย์ที่สุดเลยครับ Thunkable นะฮะรูปตัวตุ่นใส่แว่นสีแดงนี่ครับ Thunkable เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะสร้าง แอปพลิเคชันมือถือได้อย่างง่ายๆฮะที่เขาโฆษณาไว้ create your own native app with no code เห็นไหมฮะ นี่เลยจุดเด่นของมันก็คือเราไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งเขียนโค้ดนะครับ โดยโค้ดของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของการต่อบล็อกนะฮะผมจะเรียกว่าเป็น block code แล้วกัน นะฮะจริงๆตัว Thunkable เนี่ยผมเคยทำเอาไว้เมื่อนานมากมาแล้ว <laughs> เป็นปีแล้วทีนี้ในเมื่อเขามีการอัปเดตมาใหม่นะฮะผมก็เลยอยากจะเอามานำเสนอใหม่ เพราะว่ามีฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ทำให้เราสร้างได้ง่ายขึ้นขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเรามาดูกันครับ อันดับแรกนะฮะ เปิดขึ้นมาที่หน้าเว็บเนี่ย เราก็จะเจอต้องสร้าง Account ก่อนนะครับSign up แล้วเราก็ สมัครสมาชิกนะฮะทีนี้เผอิญว่าผมเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะฮะวิธีสมัครสมาชิกที่สะดวกที่สุดผมก็แนะนำให้เป็นGmail นะครับ เป็น Gmail Gmail จะ ค่อนข้างสะดวกนะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็กดไปตาม step ของเขานะฮะ เข้ามาตรงนี้เราจะเจอหน้า dashboard ของเรา อันนี้จะเป็นพวกแอปพลิเคชันที่ผมเคยสร้างเอาไว้แล้วนะฮะเราจะมาสร้างแอปพลิเคชันตัวใหม่กัน ครับเลือกที่ create new app นะ project name นะครับ ก็ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะ ผมจะตั้งชื่อว่า test แล้วกัน ต่อไป category category คืออะไรนะครับ category ก็คือ เป็นหมวดหมู่ของแอปพลิเคชันของเรานั่นเอง นะฮะ ก็มีเนี่ย commerce community entertainment event game health information blah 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 อะไรก็ว่ากันไปนะ ผมแท็กเป็นเกมแล้วกันอ่ะ สามารถแท็กได้หลายอันนะครับ เป็นเกม <coughs> entertainment นี่ ต่อไปนะครับ Public อันนี้ก็คือการเผยแพร่แอปพลิเคชันของเรานะครับ ก็จะเป็น Public ก็คือสาธารณะ นะใครที่เป็น Account ของ Thunkable เนี่ยก็สามารถเข้ามาดูโปรเจกต์เราได้นะครับ กับ Private นะ private ก็คือเป็นส่วนตัวนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะตั้ง private ไม่ได้นะครับ เราจะต้องเป็นสมาชิกแบบ Pro เท่านั้นนะฮะถึงจะตั้งเป็น private ได้ ทีนี้อีกส่วนสำคัญ ก็คือตรงนี้ฮะ ติ๊กตรงนี้ ถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้เอาไว้นะครับ มันจะเป็น Thunkable เวอร์ชันเก่านะฮะเวอร์ชันเก่า ซึ่งจะใช้งานยากกว่า นะก็ให้ติ๊กเอาไว้จะเป็นเวอร์ชันใหม่ของเขา แต่ก็จะมี บางส่วนที่เขาบอกเอาไว้ว่ามันยังใช้งานไม่เสร็จนะเขายังอัปเดตอยู่มันยังทำงานไม่เสร็จนะก็ ถ้าเกิดว่าต้องการจะเขียนแบบระดับ Advanced เลยก็อาจจะต้องไปใช้เป็นเวอร์ชันเก่านะฮะแต่ มันจะใช้งานยากกว่าค่อนข้างมากนะฮะก็แนะนำว่าลองเวอร์ชันใหม่ไปเลยนะครับ create แล้วก็รอ นี่ฮะหน้าตา interface ของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมี 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เขาเรียกว่า design design คือเป็นหน้าจอของแอปพลิเคชันของเรานะฮะ กับอีกส่วนหนึ่งแท็บตรงนี้นะครับ ก็คือบล็อก ก็คือจะเป็นโค้ดนะฮะ อย่างที่ผมบอกว่าโค้ดของเขาเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเขียนเป็นบรรทัดนะครับ มันเป็นโค้ดแบบนี่ฮะนี่ เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ นะครับ เป็นเหมือนชิ้นจิ๊กซอว์เอามาต่อกัน แล้วก็สร้างออกมาเป็นโค้ด ให้เรานะฮะ นี้ผมจะพูดถึงส่วนดีไซน์ก่อนแล้วกัน ดีไซน์มีอะไรบ้าง ส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้จะเรียกว่าสกรีน นะครับสกรีน ก็คือส่วนที่ เราจะเอาอะไรก็ได้เนี่ยมาวางนะครับ ส่วนที่เราจะไปวางก็คือส่วนที่เรียกว่า component นี่ตรงนี้ นะครับ component เวลาที่เราเอาอะไรมาวาง อยากจะเอาอะไรมาวางเนี่ยก็จะหยิบจากส่วนนี้ นะครับส่วนทางขวาเป็นแท็บ property นะครับก็คือเป็นการตั้งค่าของเขา นะฮะซึ่งตรงนี้ ก็จะใช้งานได้สะดวกหน่อยตอนที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะฮะอย่างสกรีนเนี่ยเห็นไหมเรากดไปที่สกรีนปุ๊บ แท็บของ property ของสกรีนก็จะรันขึ้นมานะครับ มีอะไรให้เราดูบ้างเนี่ย background color นะครับ background color ก็คือสีนะฮะเราใส่ สีอะไรก็จะเป็นสี background แบบนั้นนะครับ ถ้าไม่อยากได้ก็กากบาทออกไป background picture ก็คือการเอารูปมาเป็น background นะฮะ มีอะไรมั่ง scrollable ก็คือสามารถที่จะ scroll แบบนี้ครับ เลื่อนขึ้นบนเนี่ย เหมือนหน้าเว็บของเราเนี่ยเลื่อนขึ้นลงได้ไหมนะครับ orientation นะครับ การวางหน้าจอแนวตั้ง แนวนอนหรือ auto พวกนี้ผมจะยังไม่ลงรายละเอียดแล้วกัน เอาให้รู้จักกับเครื่องมือก่อนนะมาที่ component มีอะไรบ้างนะฮะ ก็หลักๆเลยถามว่าเราใช้อะไรเป็นหลัก เราจะใช้อยู่ประมาณ 5-6 ตัวนะฮะ นี่เวิร์กเนี่ย จะใช้บ่อยที่สุดละ นะครับก็คือ button ปุ่มนั่นเอง นะครับตรงนี้เราสามารถที่จะลากไปวางตรงไหนก็ได้นะครับปุ่ม ปรับขนาดได้นะฮะทีนี้พอเรากดที่ปุ่มเนี่ยปุ๊บเนี่ยก็จะ property ของมันก็จะเป็นปุ่มเห็นไหม เดี๋ยวชื่อ button 1ตรงนี้ถ้าเรากดเข้าไปก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนชื่อชิ้น ตัว component ของเรานะฮะ text ก็จะเป็นข้อความที่อยู่บนปุ่มนะฮะถ้าเกิดว่าเราพิมพ์อะไรเข้าไปมันก็จะเป็นข้อความตามนั้น นะ text color ตามชื่อเลย สีปุ่ม สีไม่ใช่สีปุ่ม สีของข้อความบนปุ่ม นะฮะสีของข้อความที่อยู่บนปุ่ม นะสมมุติเป็นให้เป็นสีดำแบบนี้ หรือสีแดง สีส้มแบบนี้ฮะ Font size ตามชื่อเลยขนาด นะครับขนาดของข้อความที่อยู่บนปุ่ม ไม่เกี่ยวกับขนาดปุ่มนะขนาดปุ่มเรา ยืดเอาได้นะครับขนาดของข้อความก็จะเป็นแบบนี้ นั้นการตั้ง font size กับขนาดของปุ่มก็ควรจะต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับเพราะถ้าเกิดว่าข้อความใหญ่เดี๋ยวปุ่มเล็กมันก็จะเป็นแบบนี้ ดังนั้นตั้งให้มีความสัมพันธ์กันนะครับ font bold ปุ่มนะ ข้อความตัวหนา italic ตัวเอียง background color นี่คือ background สีปุ่ม background สีปุ่ม background picture เอารูปมาเป็น พื้นหลังของปุ่ม นะฮะ พวกนี้ต่อไป label นะครับ label ก็คือ แถบของข้อความนั่นเองนะฮะ เวลาที่เราอยากจะให้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยโชว์ข้อความอะไร ก็ให้เราเอา label ตัวนี้มาใช้ นะฮะ ก็คือนี่ตรงนี้ กดเข้าไปเนี่ยก็จะมีเหมือนกันครับ เป็นชื่อของ label เราคืออะไร ตัว text ที่จะให้มีข้อความตรงนี้ ขึ้นว่าอะไร นะฮะเหมือนกัน font size ปรับขนาดได้ นะ color ปรับสี ปรับอะไรก็จะลักษณะคล้ายๆกันครับ อะไรคือการจัดตำแหน่งของข้อความนะครับ ชิดบน ชิดล่าง ชิดซ้าย ชิดขวา แบบนี้ นะ ต่อไป image นะ image ก็คือการเอารูปลงมาใส่นะครับ มันจะวางลงไปเนี่ย มันจะเป็นกรอบขึ้นมาให้เราก่อน แบบนี้ แล้วเราก็กำหนดขนาดของกรอบของเรานะ แล้วเราก็อยากจะ เอารูปอะไรมาใส่เนี่ย เราต้องมาใส่อีกทีหนึ่ง มันเป็นการวาดกรอบรูปไปเฉย อย่างเช่นผม ไปเอารูปมาจาก Google ละกัน สมมติเป็น แมท ไม่ใช่ แบบนี้นี่ รูปมาตรฐานเวลาค้นคำว่า math <laughs> จะเจอรูปนี้ตลอดบันทึก save นะ เราก็เลือกที่ตัว image ของเรานะครับ เลือกที่กรอบของเราเนี่ยเสร็จแล้วเราเลือกที่คำว่า picture ตัวนี้เราจะเจอคำว่า upload file นะครับกดที่ upload file แล้วเราก็ไปเลือกที่รูปของเราเมื่อกี้ นะมันก็จะมีเห็นไหมฮะ asset added อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว อัปโหลดขึ้นไปแล้ว ทีนี้เราก็ กดโอเคออกมานะครับ picture ก็จะเป็นชื่อตัวนี้ขึ้นมา อาจจะยังไม่เห็นนะครับ จะต้องมีการรันสักหนึ่งรอบเพื่อให้เห็น เวลา run test ดูทำยังไงนะครับ มาตรงนี้ฮะ ด้านบนนี่จะเห็นว่ามีการเขียนว่า Web Preview Web Preview กดเข้าไปครับ นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าของแอปพลิเคชันที่เราใส่มาเมื่อกี้นะฮะ มีอีกแบบหนึ่งนะครับในสำหรับเวอร์ชันใหม่เนี่ยก็คือตรงนี้ฮะ Preview in a new window อันนี้สะดวกมากครับ กดตัวนี้ขึ้นมา จะเป็นตัว Preview ของแอปที่ไม่ได้มีตัวพวกเนี้ย พวก Component ของมันเนี่ยเข้ามาเกะกะลูกตาเลย นะมีแค่ตัวแอปพลิเคชันอย่างเดียว ซึ่งอันนี้สะดวกมาก เราเปิดหน้านี้ค้างไว้ได้เลยครับ เปิดหน้านี้ค้างไว้ได้เลย แล้วเราอัปเดตอะไรของแอปเนี่ยแล้วเรากด refresh มันก็จะทำการอัปเดตหน้านี้ขึ้นมาใหม่ นะครับทำให้เราไม่ต้องมาคอยสลับโหมด ระหว่างโหมด Preview กับโหมด Edit เหมือนเวอร์ชันเก่า นะสามารถดูอันนี้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งผมว่าสะดวกมากนะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเราสลับโหมด Edit กับ Preview ครับ ถ้า สลับบ่อยๆ รัวๆ มันจะชอบมีปัญหาคือมันจะค้าง นะครับ ซึ่งการเปิดเนี้ย คาไว้เลยเนี่ย ค่อนข้างสะดวกมากนะฮะต่อไปเราพูดถึง Image ต่อนะ ส่วนสำคัญที่เราจะต้อง ระวังสำหรับ Image ก็คือ Picture Resize Mode นะฮะ Picture Resize Mode ก็คือเป็นโหมดของรูปภาพนะฮะที่เราจะเอามาใส่ อันแรกเลยคือนี่ Stretch อันนี้ก็คือเป็นโหมดที่ เราจะ ยืดภาพของเราให้เต็มกรอบ นะครับ โดยไม่สนใจอัตราส่วน สมมติผมปรับกรอบของรูปเนี่ย เห็นไหมฮะ รูปก็จะเต็มกรอบเสมอโดยที่ไม่สนใจอัตราส่วนภาพ ดังนั้น ถ้าเรายืดตามใจชอบ รูปเราก็มีโอกาสที่จะเบี้ยวได้ นะครับ โหมดต่อไป นะอันแรกเลย cover นะ cover เป็นการที่ทำรูปให้ เป็นขนาดเต็มของมันครับ ขนาดเต็มของมัน นะ มันก็จะทำให้ถ้าเกิดว่ารูปเราใหญ่มาก รูปเรามีความใหญ่แบบใหญ่มากๆ มันก็มีโอกาสที่จะเกินขอบออกไปได้ นะฮะ ต่อไป contain นะครับ contain คือการขยายรูปให้เต็ม ด้านที่แคบที่สุด นะขยายรูปให้เต็มด้านที่แคบที่สุด สมมติผมยืดออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยด้านเนี้ย ด้านกว้างเนี่ยจะแคบกว่าดังนั้นรูปเราก็จะเต็มแค่ด้านกว้างนะครับก็คือเต็มด้านที่แคบที่สุด โดยที่รูปจะยังคงอัตราส่วนเดิมเอาไว้เสมอ นะสมมติผมเปลี่ยนแบบนี้นี่ เนี่ยครับมันจะยืดจนเต็มด้านที่แคบกว่าเสมอ ข้อดีของมันคือมันทำให้ภาพไม่เสียอัตราส่วนนะฮะ ทำให้ภาพไม่เสียอัตราส่วน แล้วเราก็ไปยืดปรับขนาดของกรอบภาพเอา เป็นโหมดที่ผมใช้บ่อยที่สุด เพราะว่าผมว่ามันสะดวกที่สุดละก็คือ เราไม่ต้องมาคอยระวังอะว่า รูปจะเสียอัตราส่วนไป เราก็แค่ ยืดกรอบ แล้วก็ปรับขนาดตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็มีโหมด repeat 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 คือ ในกรณีที่รูปเราเล็กกว่าขอบ มันจะวางรูปของเราเนี่ยซ้ำ ให้เต็มขอบแบบนี้ฮะ ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นะฮะ แล้วก็ center ก็คือการจัดรูปให้อยู่ตรงกลางเสมอ ในกรณีที่รูปเราเล็กกว่ากรอบ มันก็จะทำให้รูปเราอยู่ตรงกลางนะฮะปกติผมก็จะใช้ contain เป็นหลัก เพราะว่าผมว่าสะดวกที่สุดละ อิงจากด้านแคบเป็นหลัก นะ ต่อไป text input นะฮะ อันนี้ขออันนี้เลื่อนลงมาหน่อย text input นะก็คือช่องสำหรับใส่ข้อความนั่นเองนะช่องสำหรับใส่ข้อความ เดี๋ยวผมจะลองรันให้ดูมาที่แท็บตัวนี้ที่เราเปิดคาไว้ครับ แล้วเราเลือก refresh app เห็นไหม มันก็จะอัปเดตมาให้text input ก็คือช่องใส่ข้อความนั่นเองเนี่ยพิมพ์ข้อความลงไปได้ ตรงนี้เราสามารถที่จะเอาข้อความตรงนี้ไปใช้ในการ coding ต่อไปในภายหลังได้ด้วยนะฮะ text input มีลูกเล่นอะไรบ้าง อันดับแรกเลย hint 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 คืออะไร hint คือข้อความที่รออยู่แล้วบน ตัว text input ตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมรันให้ดูใหม่ เนี่ยของเดิมเขาจะเขียนคำว่า type here นะ hint เนี่ย มันจะ หายไปเมื่อเราพิมพ์ข้อความลงไปเห็นไหมฮะเนี่ยข้อความที่อยู่บน hint เนี่ยจะหายไป นะครับ ก็คือเป็นการบอกให้รู้ว่าไอ้กรอบเนี่ยมีไว้ทำอะไรนั่นเองนะฮะ เช่นแบบว่าพิมพ์ข้อความที่นี่ พิมพ์ข้อความ ที่นี่ แบบนี้ฮะ แล้วก็ text ตัวนี้คือข้อความที่รออยู่แล้วใน text input นะฮะ สมมติผมพิมพ์เป็นเลข4ไว้เงี้ยปึ๊บ เนี่ยแล้วพอผมรันดู เนี่ยเห็นไหมมันจะมีเลข4เนี่ยใส่คาไว้ให้แล้ว นะครับ คนละแบบกันกับ hint นะ hint นี่คือเป็นข้อความที่มันจะหายไปเวลาเราพิมพ์ข้อความอย่างอื่นเข้าไป แต่ถ้าเราเลือกใส่ข้อความในช่อง text เนี่ยมันจะเป็นข้อความที่พิมพ์รอไว้ให้แล้ว นะ ปกติก็ไม่ค่อยได้ใส่กันต่อไป keyboard type keyboard type คือ โหมดของคีย์บอร์ดนะฮะโหมดของคีย์บอร์ดก็คือ ให้เรานึกถึงตอนที่เราใช้งาน แอปพลิเคชันมือถือเนี่ย บางครั้งคีย์บอร์ดที่ขึ้นมาให้เราพิมพ์มันไม่เหมือนกันถูกไหมฮะมันไม่เหมือนกันบางทีมาแบบเต็มๆเลยบางทีจะเป็นคีย์บอร์ดที่มี.com หรือมีคำว่า Gmail Hotmail อะไรขึ้นมาบนคีย์บอร์ดให้เราด้วยหรือเป็นคีย์บอร์ดที่มีเฉพาะตัวเลข เนี่ยครับนี่คือ keyboard type นะถ้า default คือคีย์บอร์ดปกติของมือถือเราเป็นคีย์บอร์ดเต็มๆนะ email address ก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่มีคำว่า @gmail @hotmail อะไรพวกนี้รอไปให้เราแล้ว นะฮะ แล้วก็ numeric numeric คือแป้นตัวเลขนะครับขึ้นมาก็จะมีแต่ตัวเลขไม่มีตัวอักษรเลย ใช้ได้ดีในกรณีที่เราบังคับให้เขาพิมพ์แต่เลขนะครับแล้วเราก็เลือกเป็น keyboard type เนี่ย เป็น numeric ก็จะทำให้เขาพิมพ์ข้อความไม่ได้ fix ไปเลยว่าต้องเป็นตัวเลข แล้วก็ phone pad ก็จะเป็น ตัวแป้นพิมพ์ของโทรศัพท์นะครับที่ขึ้นมาเป็นเบอร์โทรศัพท์นะฮะ ที่เหลือก็จะคล้ายๆกันครับ สี background สีข้อความ hint ขนาดฟอนต์อะไรพวกนี้ครับ ลักษณะก็จะ คล้ายๆกัน นะครับหลักๆที่เราจะใช้งานก็จะมีอยู่ตัวพวกนี้นะครับส่วนตัวอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราได้ใช้นะครับในภายภาคหน้าเดี๋ยวผมจะสอนไล่ไปทีละตัวไป นะ กับตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะแนะนำคือคำว่า group ครับ group เนี่ย ในเวอร์ชันเก่าสำคัญมากเพราะว่าเราจะต้องวางกรุ๊ปลงไปก่อนเราถึงจะวาง ตัว component ตัวอื่นเนี่ยลงไปได้ นะ แต่ ในเวอร์ชันใหม่เนี่ย กรุ๊ปเนี่ยอาจจะลดความสำคัญลงไปแล้วคือมันทำให้เรา สามารถวางลงไปตรงไหนก็ได้เลยนะครับซึ่งมันสะดวกขึ้นแต่กรุ๊ปเนี่ยจะมีความสำคัญอะไรความสำคัญของมันก็คือมันทำให้เราจัดกลุ่มของ component ของเราได้นะผมจะเอากรุ๊ปลงไปวาง นะครับผมจะวางลงไปแบบนี้ นี่ นะแล้วเราก็จะตีกรอบของกรุ๊ปเนี่ย เอาไว้ได้ นะ ทีนี้ สมมติผมเอา image นะฮะใส่ลงไปในกรุ๊ปแบบนี้ใส่ลงไปก็คือ นี่นะ image เนี่ย อ๋อมันโดน ทับอยู่นะฮะ นี่เอา image เนี่ยใส่เข้าไปในกรุ๊ปเนี่ยมันก็จะทำให้ ตัว image ของเราเนี่ยมันอยู่ในกรอบของเขานะฮะสมมติผมลบออกไปก่อนแล้วกันมันโดนบัง นะเอาทั้งหมดเลยลบออกไปเลย delete แบบนี้ผมใส่กรุ๊ปก่อนนะ ใส่กรุ๊ปก่อน ทีนี้ผมใส่กรุ๊ปอีกตัวหนึ่ง ไว้ด้านล่าง แบบนี้ จัดขนาดก่อน ทีนี้เวลาเราจะเอา component อย่างอื่นใส่เข้าไปเนี่ยให้เราไปวางในกรุ๊ปแทนนะสมมติเอา label วางลงไปเนี่ยวางลงไปในกรุ๊ป วางลงไปเสร็จแล้วให้เราจับมันทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ ขยับทีหนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นเป็น active ขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินกรอบๆเนี่ยเห็นไหมฮะ คือเป็นการยัด component ตัวเนี้ยเข้าไปในกลุ่มนั้น เห็นไหมนี่ตอนนี้มันจะกลายเป็น sub component ของกลุ่มตัวนี้แหละ ก็คือมันเยื้องเข้าไป นะ ข้อดีคือเวลาเราขยับกลุ่มเนี่ยไอ component ทั้งหมดที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยมันจะมาด้วย แบบนี้สมมติผมใส่เป็น label ครับ label กับ image image ไม่มาแล้วก็จับเขย่าสักทีหนึ่งแล้วปล่อยครับให้มันเข้าไป เนี่ย แบบนี้ข้อดีของมันคือ สมมติผมจะขยับทั้งก้อนนี้ลงมานะครับปกติเดี๋ยวผมต้องมาหยิบทีละตัวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราจัดกรุ๊ปไว้เนี่ยข้อดีมันคือเนี่ยเราลากลงมามันจะมาทั้งกรุ๊ปเลย นี่แบบนี้นะครับ ถามว่าจำเป็นไหมถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่มันต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะครับ การจัดกรุ๊ปก็มีประโยชน์ นะครับการจัดกรุ๊ปก็จะมีประโยชน์มาก แต่ถ้าเกิดว่าเรา วางพอใจแล้วอะไรพวกนี้เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้กรุ๊ปก็ได้ นะฮะ เอาปุ่มเอาอะไรไปวาง กลับไปเหมือนเดิม นะแบบนี้ ทีนี้เรามาดูที่หน้าของ บล็อกกันครับมาดูโค้ดกัน นะการ coding ของตัว Thunkable เนี่ย อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็น จิ๊กซอว์นะครับ มันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์นะครับ เวลาที่เราเปิดการทำงานอะไรทั้งหมดเนี่ย เรามักจะเปิดด้วยคำสั่งก็คือ screen นะครับ screen screen ก็คือตัวชื่อของหน้ามันเนี่ยแหละฮะ หน้าของมัน เสร็จแล้วเรามาที่เนี่ยชื่อสกรีนใช่ไหมเราจะเจอชื่อสกรีน1แบบนี้ครับ ปกติเราก็จะเปิดด้วยคำสั่งนี้ไว้ก่อนเนี่ย เมื่อ when screen open นะฮะ เห็นไหมว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจตัวหลักไวยากรณ์ของมันเนี่ยก็ไม่ยากครับ when screen open do เมื่อสกรีน1เปิด ให้ทำอะไร นี่ครับ เรามักจะเปิดด้วยคำสั่งนี้ ทีนี้ผมจะให้ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะรันให้ดู ที่ผม run เนาะที่ผมใส่ไว้ตอนนี้จะมี label ตัวหนึ่งกับปุ่มตัวหนึ่งใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมจะ run คำสั่งว่า เมื่อผมเปิดขึ้นมาเนี่ยให้ label ตัวนี้เป็นข้อความอันหนึ่งนะฮะตอนนี้เป็นคำว่า label นะฮะ When screen open แล้วเราก็มาที่ตัว label ของเรานะฮะ แล้วเลือก set text นะครับ เนี่ย <coughs> ก็จะเป็นไวยากรณ์ต่อกันเห็นไหมเมื่อสกรีนที่ 1 เปิด ให้ทำ set label 1 set ข้อความเป็นคำว่าอะไรจากคำว่า label นะครับผมก็จะให้มันเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วกันเป็นคำว่าข้อความ แบบนี้ ของเดิมเนี่ยเป็น label ทีนี้พอมันรันขึ้นมาปุ๊บ เนี่ยครับมันก็จะกลายเป็นคำว่าข้อความแหละ นะ ทีนี้ผมจะโค้ดให้ดูอีกตัวหนึ่งก็คือ เมื่อผมกดปุ่มนะครับเรามีปุ่มอยู่ปุ่มนึง เรามีอยู่ปุ่มหนึ่งนะครับ ชื่อว่า button แบบนี้ ผมก็จะให้ว่าเมื่อผมกดไอ้ปุ่มเนี้ยนี่ button อยู่ตรงนี้นะฮะ มันก็จะมี when click เห็นไหมครับ คลิกก็คือกดทีหนึ่ง long click ก็คือกดค้างนะครับ touch down คือแตะแล้วสไลด์ลงนะครับ touch up คือแตะแล้วสไลด์ขึ้น นะมันเป็นมือถือถูกไหมฮะ มันสามารถที่จะมีgesture แบบสไลด์ทางหุบอะไรพวกนี้ได้นะผมเลือกเป็นคลิกแล้วกัน button 1ครับผมก็เซตว่าเมื่อ button 1ถูกคลิกนะครับ สิ่งที่จะให้ทำก็คือ ผมจะให้ label เนี้ย label อันเดียวกันเนี่ย นะครับ เปลี่ยนข้อความใหม่นะครับ จากเดิมเป็นคำว่าข้อความถูกไหมฮะ ผมก็จะให้เป็นคำว่า ข้อความที่2แบบนี้ แล้วผมลอง run ดู นะครับ คำสั่งก็จะต่างกันเห็นไหมฮะ อันนี้มันขึ้นว่าคำว่าข้อความ เพราะว่าเราสั่งว่าเมื่อสกรีนนี้ถูกเปิดขึ้นมา แต่คำสั่งนี้จะทำงานเมื่อปุ่มเนี่ยโดนกดนะครับ พอผมกดปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นคำว่าข้อความที่2นี่คือการ coding แบบง่ายๆของตัวโปรแกรม Thunkable นะฮะ เราสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างพร้อมๆกัน อย่างเช่นว่าข้อความเปลี่ยนแล้วขึ้นรูปด้วยนะฮะผมเลือกเป็น image ที่เราใส่เอาไว้เนี่ย ผมไม่ได้ใส่รูปถูกไหม แล้วเราเลือก set image set picture ด้วยรูปเมื่อกี้ที่เราอัปโหลดขึ้นไป นะครับ เรามาลองดูกัน refresh ก่อน ข้อความกด button ปึ๊บ เห็นไหมครับมีรูปขึ้นแหละ มีข้อความเปลี่ยนแล้วก็รูปขึ้น นี่แบบนี้นะครับ <coughs> นั้นการโค้ดของมันก็จะเป็นลักษณะของการต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราต้องการนะฮะ ทีนี้ผมจะให้ดูว่าคำสั่งของมันมีอะไรบ้าง ส่วนบนสุดเนี่ยเขาเรียกว่า component UI component นะครับ ก็คือพวก component ทั้งหลายที่เราใส่เข้าไปในหน้าของดีไซน์เนี่ย คำสั่งของมันทั้งหมดจะอยู่ในส่วนนี้ นะครับ อยากใช้อะไรก็หยิบอันนั้นออกมา นะฮะเดาไม่ยากครับเป็นภาษาอังกฤษต่อไป call call เป็นคำสั่ง basic ของตัวระบบนะฮะเริ่มด้วยอันแรกเลยสีเหลือง control control เนี่ยจะเกี่ยวกับการเป็นมักจะเป็นคำสั่งในการเปิด หรือเป็นคำสั่งในการตั้งเงื่อนไขพวกนี้นะครับ สีเหลืองเนี่ย อันดับแรกก็หลักๆที่เราจะใช้ก็จะมี navigate to ก็คือการโยนข้ามสกรีนนะครับ โยนไปอีกสกรีนหนึ่ง แน่นอนว่าแอปพลิเคชันเราคงไม่ได้มีแค่สกรีนเดียว ก็ต้องมีหลายสกรีนอยู่แล้ว ต่อไป if do if do ก็คือเป็นการวางเงื่อนไขครับคำสั่งถ้าแล้วนั่นเองนะ if do else ถ้าแล้วแล้วทำอะไรต่ออย่างนี้ฮะคำสั่งรอคำสั่งการสร้าง loop หรือพวกนี้จะอยู่ในสีเหลืองนะครับ ต่อไป logic logic ก็คือคำสั่งทางตรรกศาสตร์นั่นเอง เท่ากับน้อยกว่ามากกว่าและหรือวิเศษอะไรพวกนี้ครับ math แน่นอนคณิตศาสตร์นะครับ อะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขอยู่ในนี้นะครับ text ก็คือคำสั่งข้อความทั้งหลาย เกี่ยวกับข้อความ list นะครับ list ก็เป็นการสร้าง list ขึ้นมา อารมณ์จะคล้ายๆกับ array ครับเป็นการเหมือนกับเราสร้าง array ขึ้นมาที่มีการสร้างมีตัวอักษรหรือมีตัวเลขเนี่ยรอไว้อยู่ใน array อยู่แล้วนะฮะ color ก็เกี่ยวกับสี device device ก็คือเป็นคำสั่งที่จะยุ่งเกี่ยวกับตัวเครื่องของเรา อย่างเช่น vibrate สั่งให้เครื่องมันสั่นนะฮะ เอาข้อมูลของเวลาของเครื่องตอนนี้ออกมาใช้อะไรพวกนี้นะฮะ เช็คว่าเครื่องออนไลน์หรือเปล่าประมาณนี้นะครับ object ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับคำสั่งJSON ซึ่งตัวนี้จะเป็น advanced หน่อยนะครับ แล้วก็ variable variable คือการสั่งค่าสร้างค่าตัวแปรครับแล้วก็ฟังก์ชันเป็นการสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะฮะหลักๆก็จะใช้อยู่ใน 2 ส่วนนี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ App Feature จะเป็น Advanced คำสั่ง Advanced เพิ่มเติมเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นพวกการจัดการ Database การเล่นเสียง การให้เครื่องมันพูดข้อความออกมา การเข้าไปที่ตัวกล้องอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นคำสั่ง Advanced ด้านล่างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพอเราจะเขียนแอปพลิเคชันเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังเป็นตัวๆไปนะครับ เราใช้ตัวไหนก็จะอธิบายแค่ตัวนั้นนะฮะ จะได้ไม่งงนะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นของ Thunkable ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็จะสอนในการสร้างพวกแอปพลิเคชันอื่นๆ ตามขึ้นมา อาจจะเน้นไปที่พวกการสร้างเกมหรือเป็นการสร้างพวก Database ฐานข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าชอบก็ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเตือนเอาไว้ด้วยก็ดีนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมลงคลิปใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ